แพะควรมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ละสายพันธุ์ แต่ละวัย เพื่อเปรียบเทียบกับที่เราเลี้ยงอยู่ครับ สวัสดีครับ ผมเกษตรผสมผสานพ่อใหญ่สมพร เช่นเดิมครับ ผมย้ำทุกคลิปเลยนะครับ คลิปของผมเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ สามารถที่จะแชร์ส่งต่อให้เพื่อน แชร์เก็บไว้อ่าน หรือแม้กระทั่งจะดาวน์โหลดเก็บ ไม่ห่วงห้าม ไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าเราเป็นเกษตรกรรายย่อยด้วยกัน เราหันมาช่วยกันครับ ผมยินดีเลย วันนี้จะเอาข้อมูลมาโชว์ให้ดูนะครับว่าแพะเนี่ยน้ำหนักที่ดีควรจะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ ในแต่ละสายพันธุ์และก็แต่ละวัย เพื่อที่จะเปรียบเทียบกับที่เราเลี้ยงกันอยู่ครับว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ดีกว่ามาตรฐาน หรือว่าเราต้องปรับปรุงอะไรบางอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการอาหารหรือว่าการจัดการ หรือว่าสายพันธุ์ เพื่อที่จะให้เขาได้มาตรฐานขึ้นมานะครับ เราลองมาดูกันแต่ละรายละเอียดกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาดูในส่วนของสายพันธุ์หลักที่เราเลี้ยงกันอยู่ในบ้านเรา แองโกลนูเบียนนะครับ แรกเกิดน้ำหนักอยู่ที่ 2.5 กิโลกรัม ยานม 15 กิโลกรัม ตัวเต็มวัยตัวผู้ 70 ตัวเมีย 60 กิโลกรัมนะครับ อันนี้คือแองโกลนูเบียนนะครับ เจ้าหัวโล้น ต่อมาอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นิยม หรือจะเรียกว่านิยมที่สุดก็ได้นะครับ ก็คือในส่วนของขาวคอแดงนะครับ หรือว่าแพะคอแดงแล้วแต่จะเรียกเนาะ พันธุ์บอ พันธุ์นี้น้ำหนักแรกเกิดนะครับ ตัวใหญ่มาก บางครั้งเนี่ยไปถึง 4 กิโลกรัมนะครับ ต้องช่วยคลอด ต้องช่วยดึง ก็ส่วนมากก็พันธุ์นี้เลยนะครับ ถ้ามือใหม่เจอลูกตัวใหญ่ๆเนี่ยก็จะหนักใจหน่อยนะ น้ำหนักแรกเกิดไปได้ถึง 4 กิโลกรัม ยานม พันธุ์นี้ก็กินเก่งครับ ไปได้ถึง 20 กิโลกรัมเลย ตัวผู้ตัวเต็มวัย น้ำหนัก 90 กิโลกรัม ผมเคยเจอในเพจนะครับ ผมย้ำเลยว่าเพจของเมืองไทยนะ บางฟาร์มที่เอามาโชว์กันเนี่ย น้ำหนักไปถึง 100 กิโลกรัมครับ สำหรับตัวพ่อพันธุ์ ส่วนตัวเมียครับ น้ำหนักไปได้ที่ 65 กิโลกรัม อันนี้คือพันธุ์บอยอดนิยมอันดับหนึ่งของบ้านเรานะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นิยมในส่วนของแพะนมนะครับ ก็คือพันธุ์ซาแนน บ้านเรานะครับ นิยมมากเลย โดยเฉพาะพี่น้องที่ชอบบริโภคนมแพะเนาะ แรกเกิดน้ำหนัก 2.5 กิโลกรัม ยานมเนี่ยก็พอๆกับบอเลยนะครับ น้ำหนักไปได้ 20 กิโลกรัม เพราะว่าแม่เขาจะมีนมเยอะ ลูกก็จะโตได้ดี ตัวเต็มวัยสำหรับตัวผู้ครับ น้ำหนัก 75 กิโลกรัม ตัวเมียน้ำหนัก 60 กิโลกรัม ซาแนนไม่เล็กนะครับ ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับพันธุ์นี้ก็น่าเลี้ยงนะ แข็งแรงทนทานแล้วก็ให้นมเยอะด้วย ต่อมาพันธุ์นี้ครับ พันธุ์เล็ก แต่แข็งแรงทนทานนะครับ ก็คือพันธุ์พื้นเมือง ตัวเต็มวัยเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน 20 กิโลกรัมครับ ถ้าเอาไปเลี้ยงเนี่ยก็แนะนำว่าเอาไปผสมกับในส่วนของพ่อพันธุ์ที่เลือดสูงนะครับ เพราะว่าในการที่จะพัฒนาสายพันธุ์ ผมเรียนตามตรงเลยว่า พ่อแม่จะเป็นพันธุ์อะไรไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าสำคัญที่สุดคือตัวพ่อ ถ้าได้พ่ออยากได้ขาวคอแดงนะ ให้เราเอาพ่อเลือดร้อยหรือว่าเลือดสูงไปเนี่ย ลูกออกมาจะออกมาขาวคอแดงเกือบทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็จะตัวหุ่นไปทางพ่อซะส่วนใหญ่นะ แนะนำวิธีปรับปรุงพันธุ์พวกนี้ใช้เลือดสูงเข้ามานะครับสำหรับพ่อพันธุ์จะช่วยพัฒนาสายพันธุ์พวกนี้ให้โตขึ้นไปได้ หลังจากเสร็จของน้ำหนักแต่ละสายพันธุ์แล้ว เรามาลองดูในส่วนของน้ำหนักแต่ละวัยบ้างนะครับ อันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากตำราของกรมปศุสัตว์ที่เขาทำการรวบรวมมานะครับจำนวนแพะที่รวบรวมมาก็จะมีลูกผสมแองโกลโนเบียนนะในนี้เขาเขียนว่าลูกผสม 50% นะ แล้วก็บอก็ 50% เช่นกัน เป็นลูกผสมแองโกลโนเบียน น้ำหนัก 23 ตัวมาเฉลี่ยกัน แล้วก็บอ 15 ตัว ผลออกมาน้ำหนักแรกเกิดครับ ลูกผสมแองโกลเนี่ยอยู่ที่ 2.8 กิโลกรัม ลูกผสมบอ 2.8 กิโลกรัม เกิดมาเท่ากันครับ 2 สายพันธุ์นี้ ยานมโดยปกตินะก็อยู่ประมาณสัก 3 เดือน ลูกผสมแองโกลอยู่ที่ 14.6 ลูกผสมบออยู่ที่ 16 กิโลกรัม 6 เดือนครับ ลูกผสมแองโกลโนเบียนอยู่ที่ 22.5 ลูกผสมบอ 24 ก็ต่างกันอยู่ที่สักกิโลครึ่งเนาะ 9 เดือน ลูกผสมแองโกลอยู่ที่ 29.5 บออยู่ที่ 30.5 ก็ต่างกัน 1 กิโลกรัมครับ ต่อมา 1 ปีครับ หรือว่า 12 เดือน ลูกผสมแองโกล 36 กิโลกรัม ลูกผสมบอ 38.5 กิโลกรัม ต่างกันก็นิดหน่อยนะ ก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่ อันนี้คือลูกผสมทั่วๆไปที่เราจับต้องได้แล้วก็ชาวบ้านทั่วๆไปเลี้ยง จากตารางนี้นะครับ เราไปดูว่าเราเลี้ยงอยู่ในส่วนของมาตรฐาน หรือว่าดีกว่าแล้วนะ เราก็รักษาความดีเอาไว้ หรือโอ้แย่แล้ว เราต้องพัฒนาขึ้นมาแล้ว เอาตารางนี้เป็นไกด์ไลน์ไปเอาตารางนี้ไปนำทางได้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าเราอยู่ณจุดไหนเลี้ยงดีหรือยังเนาะ จากตารางนี้นะ สังเกตอีกหนึ่งจุดที่เป็นประเด็นสำคัญ แพะส่วนมากจะแคระแกร็นหรือไม่อยู่ในตารางนี้ครับ ก็คือในส่วนของน้ำหนักแรกเกิดจนถึงหย่านม ตรงนี้อย่าให้ขาดนมนะครับ เดี๋ยวจะแคระแกร็น และก็จะเสริมอาหารได้ก็ช่วงนี้แหละครับ จะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ชะงัก ไม่แคระแกร็น สำคัญที่สุดช่วงนี้ก็คือในช่วงของแรกเกิดจนถึงหย่านมนะครับ จะป้อนนมเสริมจะอะไรยังไงก็ตัดสินใจช่วงนี้ ดูการเจริญเติบโตเขาเป็นหลักนะ จากตารางด้านบนขยับมาด้านล่างบ้าง 9 เดือนถึง 12 เดือน ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือน้ำหนักที่แพะพร้อมที่จะเอาไปผสมนะ 8 เดือน 9 เดือนขึ้นไป บางตัวโตช้าหน่อยก็ไปถึงปีหนึ่ง อันนี้จากตารางนี้ภาพรวมๆนะครับ น้ำหนักแพะที่พร้อมผสมเนี่ยควรจะอยู่ที่ 30 กิโลกรัมขึ้นไปนะ ที่สังเกตจากตารางตรงนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปทั้งหมดจากตารางนี้คือเป็นค่ากลางๆทั่วไปนะครับ จะน้ำหนักมากหรือจะน้ำหนักน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมพ่อแม่ ขึ้นอยู่กับอาหาร ขึ้นอยู่กับการจัดการของแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเหมือนจุดมาร์คดูว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาหรือว่ารักษาหรือว่าต้องปรับปรุง ก็ให้เอาตารางนี้เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นนะ เป็นการนำทางของพวกเรานะครับ หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์และก็นำทางเกษตรกรมือใหม่ สำหรับวันนี้สั้นๆ กระชับตามสไตล์ของพ่อใหญ่สมพร สวัสดีครับ